GarminForerunner เก้าสามห้า นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือปุ่มกดบนขวานะครับ แข็งกดสั่งงานไม่ได้นะครับ ก็สาเหตุนะครับเป็นที่ สนิมกินนะครับ ก็ตรงนี้ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ทุกอย่างยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ นี่นะฮะเลื่อนขึ้นก็ทำงาน ได้ตามปกติย้อนกลับก็ทำงานได้ตามปกติมีแค่ปุ่มกดบนขวานะครับที่แข็ง แล้วก็กดสั่งงานไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปิดออกมา เปลี่ยน ชุดสวิตช์แล้วก็ล้างทำความสะอาดเปลี่ยนระบบกลไกให้ใหม่นะครับ ก็จะกลับมากดสั่งงานได้ตามปกติ แต่ข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดก็คือจะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ